38ที่เข้ามาเก็บหรือเปล่านะครับ มีโปรพี่โจ๊กใช่ไหมใครเอ่ยเบอร์ไหน แรงบอลอะพี่โจ๊กใครเอ่ยนะมัน นี่เหรอ แรงบอลนี่เหรอ เดี๋ยวพี่ขอดู38เบอร์นี้สิเบอร์38ก็คนเนี้ย ถ้าห้องมีโปรพี่จะถือว่าห้องโมฆะนะ มีตัวยิงตามหลังมานะครับ โอ้ยโปรจริงๆว่ะ หัวแตกเลย8เบอร์38น่าจะโปรนะฮะ ชักปืนออกมา อ้าวโปรจริงๆด้วย เวนพี่แก้วพี่ได้นะครับโปรนะฮะ เดี๋ยวขอเลข ID มันก่อนนะครับ 245 1451674นะครับ มาแล้วน้องแพรนะ แล้วตาต่อไปผม take care นะ โปรเข้ามาจนได้นะครับ เอานะดูมันนะเกือบตายโปโง่นะ พี่แก้วขอ เลข ID นะเดี๋ยว บันทึกวิดีโอให้หน่อย เดี๋ยวส่งวิดีโอนะครับ มีโปรเข้ามาจนได้นะครับ เปลืองบัตรกูอีก โอ้ จบเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่ต้องบอกก็ได้นะครับเดี๋ยวให้มันได้ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ได้ที่หนึ่งแล้วให้เขามารับรางวัลนี้นะว่าเขาจะมากล้ามารับรางวัลไหมนะ ถ้าเขายังไม่ได้ดูสตรีมนะครับลอยแล้วโอ้โหโอ้โหตายเกลี้ยงนะ ตื่นสายน้องพลอยนะฮะ น้องแบนมันแล้วพี่โจโอเคนะอย่าลืมกด report มันหน่อยนะครับ อุตส่าห์ ฆ่าได้เยอะน้องโดมโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยนะ อยากจะโชว์พาวว่างั้นเถอะอ่ะโอเคนะคุณได้โชว์แน่นอนคุณได้ดังแน่นอนนะครับเดี๋ยวไอดีเดี๋ยวคลิป
มัน
เดี๋ยวเขาได้ดังแน่นอนนะครับ ไม่ช้าโดนแบนแน่นอนนะครับ เขาเป็นนักบินอวกาศ <laughs> เสียชีวิต โอเคเราได้คลิปวิดีโอแล้วโอ้ในฟรีสไตล์แม่งนอน นอนอยู่นี่เอาหัวแตกวิ่งกันมาหัวแตกโอ้โหกูอยากเจออะไรโปรแบบนี้ อ้าว ไปไหนซะแล้ว นี่โปรของแท้ตรงนี้ อุ้ย <laughs> มานอนแอบบ้าอยู่ตรงนี้ โตแตก เอ้ย โปบ้าเอ้ย นี่ โอ้ย เฮ้ยเจอโปรเอามึงวิ่งเข้าไปครับโปรโผล่ในฟรีสไตล์จะเป็นยังไงเอาแล้วครับ วิ่งขึ้นไปหัวแตกโอ้โหหัวแตกโอ้โหแค่วิ่งผ่านก็หัวแตกอ่ะคิดดู เอาเข้าไปนะมานอนนอนนอนเข้าไป นอนไป แม่งจังไรนะไอ้พวกทำโปรเล่นโปรกันเนาะ โอ้โหหัวแตก <laughs> มึงมาเอาอะไรเนี่ย คือต้องการอะไรวะเนี่ยหัวแตก แค่วิ่งผ่านแค่วิ่งมาชนก็ตายแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวหัวแตก โอ้ อันนี้ขึ้นมาอันนี้ขึ้นมา เมื่อพอมันจะได้ฟรีสไตล์ไปไงไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อ้าวยังไม่เห็นยังโอ้หัวแตกหัวแตกโอ้โห หัวแตกโอ้โห แม่งเข้าใกล้รัศมีมันไม่ได้เลย มันนอนอยู่กับศพไอ้นี่เนียนจัด หัวแตกเอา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 หัวแตกเอาหัวแตกโอ้ มันก็เกิน